เห็นว่าเหมือนไม่สบาย
อืม
อ่านิดหน่อยฮะนิดหน่อยใช่
มานะอืมเป็นไงบ้างคะ?
ลุยงานดีขึ้นครับดีขึ้น
อืม อืม
โหมงานหนักเหรอคะหรือว่าไง
ใช่ใช่ลุยงานหนักมากเลยใช่วันหยุดห้าวันก็โอ้โหลุยไปเชียงรายไปนู่นนี่อะไรเงี้ยฮะ
อืม
อืม ตอนนี้พี่โดมทำอะไรอยู่มั่งอะครับตอนนี้?
เยอะมากครับผมทำบริษัทสามบริษัทนะครับแล้วก็ทำงานอีเวนต์อยู่เหมือนเดิมไปเป็นดีเจ
อืม อา
ออกคอนเสิร์ตด้วย
อืม
เหมือนเดิมก็ยังรับงานแบบประจำด้วยแล้วก็มีบริษัท
อืม หวานใจ
เปิดตัววิตามินไปก็ใช่
อื มอืม
เลยทำให้แบบ
ยิ่งเหนื่อยเลย
เหนื่อยๆอย่างนี้บางอีเวนต์อาจจะมีคลาดเคลื่อนไม่ได้ไปบ้างประมาณนั้นนะคะ
เออ
โอ้ยล่าสุดนี้ป่วยใช่งานวันนั้นใช่เขาที่เปิดตัวร้านอาหารใช่วันนั้นแย่เลยใช่
อืม อืม อืม
ไปหาหมอมายังคะพี่
ก็หามาแล้วครับ
อืม
ทานยาฉีดยาครับ
หวานใจมีดูลง ดูลงแล ยังไงบ้างคะ?
ดูแลดูแลก็ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ไม่ใช่หมอดูไม่ได้เหมือนกันได้แต่ส่งใจช่วยอะไรเงี้ยฮะ
อา พูด พูดถึงอาหารเสริมนิดหนึ่งที่เปิดตัวเป็นไงบ้าง
ครับ
feedback อาพี่เป็นยังไงบ้าง?
feedback เป็นไงบ้าง
ไปได้ดีเลยนะครับถือว่าไปได้ดีมากๆก็ตอนนี้ขายไปในจำนวนที่เยอะพอสมควรแล้วก็คนที่ใช้ก็เริ่ม
อืม
feedback กันเข้ามาอะไรเงี้ยฮะติดใจติดใจ
อืม แล้ว อืม แล้วรู้สึกไงบ้างที่แบบคนใช้
ผมดีใจฮะคือเราก็ลองมานานเราก็กว่าจะเริ่มกว่าจะปรับสูตรต่างๆอะไรเงี้ยจนตอนนี้มันก็ได้ผลจริงๆใช่ไปจนถึงผู้ใหญ่นะตอนนี้เพราะว่านอกจากเรื่องผิวที่เราโปรโมทไปในเฟสแรกเนี่ยมันช่วยเรื่องเบาหวานช่วยเรื่องไขมันอุดตันอย่างเงี้ยผู้ใหญ่หลายคนที่ทานแล้วพอไปตรวจเบาหวานลดอย่างเงี้ยก็มี
อืม
feedback ที่ดีกลับมาอย่างเงี้ยเรารู้สึกก็ดีมันเหมือนทำเรื่องดีๆด้วยเราได้ช่วยเรื่องสุขภาพคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่พอเปิดตัวออกมาไม่นาน มีโดนกระแสแบบว่าโดนก๊อบเสียแล้ว ผลิตภัณฑ์ของพี่โดม อืม
จริงๆก็เริ่มมีคนบอกเหมือนกันนะแต่ว่าผมรู้สึกดีใจนะเขาก็บอกว่าเฮ้ยพี่โดมถ้าขายไม่ดีเขาไม่ก๊อปนะก๊อปเนี่ยเป็นการยืนยันว่าเฮ้ยแสดงว่ามันขายได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตอนนี้ก็หามาตรการป้องกันอยู่แล้วก็มีไปสั่งพวกเทคโนโลยีการการก๊อปปี้อะไรเงี้ยจากญี่ปุ่นเลยฮะอันนี้ผมไปเอาตัวนี้มาก็รอกำลัง
อา
ได้
ส่งมอบกันอยู่
อา
ได้ไปลงพื้นที่หาดูบ้างไหมคะว่าเออเจอ
เออไปดูอืม
เป็นยังไง
ยังเลยครับยังเลยครับ
อืมจะไปหาดูมั้งไหมพี่
ครับ
แบบว่าแบบ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ไก่ เกลื่อนมากเลยตอนนี้
คือจริงๆเราเรามี detail ในเรื่องของกล่องเรื่องของตัวแคปซูลเยอะ
อา ค่ะ
ผมการันตีว่าก๊อปอะก็ก๊อปได้แต่พวกแบบรูปร่างที่มันดูเหมือนไอตัวเม็ดแคปซูลนะครับเป็นเม็ดที่เอาเข้ามาจากฝรั่งเศสที่มันทนกรดได้แบบนานจนสามารถแบบผ่านน้ำย่อยเราไปแล้วเอา
อืม อา อา
เนี่ยไอตรงเนี้ยเม็ดแคปซูลมันจะมีความหนา
อืม
ความขาวแบบขุ่นๆ
อืม
แล้วเขาจะเป็นแคปซูลแบบพืชทำจากพืชคือพูดง่ายๆคนที่กินมังสวิรัติกินได้
อืม อืม
กลิ่นเขาจะไม่เหมือนแคปซูลทั่วไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนคนทานเนี่ยก็ให้สังเกตแคปซูลเป็นหลักได้เลยเพราะผมเชื่อว่าเขาไม่กล้าก๊อปแคปซูลแน่เพราะแคปซูลแพงครับ
โดนแบบ
<laughs> ใช่
เออ
อะไรนะฮะ
จะมีดำเนินคดีไหมคะในอนาคต
คดีไหม เพราะว่าแบบอืม
ยังอะครับตอนนี้ผมคิดว่ายังเป็นจำนวนน้อยอยู่เพราะว่ามีคนพูดขึ้นมาแต่ว่ายังไม่ได้มีคนส่งมาให้เห็นว่าเป็นยังไง
อืม อืม
ครับ
กลัวไหมคะ ถ้าแบบลูกค้าซื้อของปลอมไปแล้วแบบไม่ได้ผลจริง ๆ แล้วเขาจะด่าสินค้าของเรา
เออเราจะมาพาดพิงสินค้าของเรา
อ๋อไม่หรอกครับเพราะว่าสินค้าจริงๆตอนนี้มีแต่ feedback ในทางที่ดีมีเรื่องดีๆกลับมา
แล้วสินค้าตัวนี้ขายดีมีจะมีจับสินค้าตัวอื่นอีกไหมครับ
ครับ จริงๆเราเปิดเป็นบริษัทเลยครับบริษัทชื่อ ดี Effect
อืม
เน้นก็ทำเรื่องเกี่ยววิตามินอย่างเดียว
อืม
เราก็คงจะจะทำต่อไปอะครับมี plan ที่จะทำตัวอื่นๆอย่างเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องเรื่องตลาดของผู้ใหญ่อะฮะ
อา อืม
คือจริงๆตอนนี้เมืองไทยเนี่ยผู้ใหญ่ วัยกลางคนเป็นเบาหวานเยอะมาก
อืม
ผมรู้สึกว่าก็อยากจะจับไอ้ตัวนี้ครับแต่เอามาขยายผลอาจจะปรับสูตรเพิ่มส่วนผสม
อืม
ซึ่งก็คงเป็นเฟสต่อๆไปนะครับ
อืม ถ้าสมมุติว่าแบบ เออ มีแบบ มีแบบ เขาเรียกนะ ปรึกษาทนายไว้ไหม ม เพิ เขาเรียกนะว่า กันเอาไว้ มีปรึกษาไหมพี่?
ยังครับยังเลยครับจริงๆเรื่องเรื่องปลอมนี้แบบโอ้โหเพิ่งเพิ่งได้ยินเนี่ยแต่ว่ามีคนไลน์มาบอกอะไรเงี้ยใช่
อืม อา อา ครั้งแรกตกใจไหมพี่ แบบเจอ
ไม่เลยฮะอย่างที่บอกอะฮะขายดีฮะถึงปลอม <laughs> ถ้าขายไม่ดีไม่ปลอมแน่มันปลอมไปไม่มีประโยชน์เหนื่อยเปล่า
เหมือนว่าพี่โดมก็เตรียมใจไว้ระดับหนึ่งหรือเปล่าคะว่าจะต้อง
อา
คือ Product เยอะนะเรื่องพวกนี้ผมว่าก็มีแต่ผมว่าของผมยังยังอาจจะเป็นเจ้าเล็กๆมั้งผมไม่
เจอเรื่องพวก
อืม
แน่ใจนะฮะตอนนี้ผมยังไม่มี details ครับ
อา แต่ยังไม่ถึงขั้นผลเสีย เขาเรียกนะ ผลกระทบกับตัวของจริงใช่ไหมพี่?
ยังนะครับตอนนี้ได้ดี
ยังอืม
พี่โดมอยากจะบอกอะไรกับคนที่ก๊อปสินค้าเลย
คือจริงๆยังไม่รู้ข้อมูลเลยไม่รู้จะบอกอะไรตอนนี้ใช่แต่มีคนพูดมาเหมือนกันว่าเอ๊ะมันทำไมมันดูแปลกๆอะไรเงี้ยใช่แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมว่า
เออ อา อา
ก็เราก็ทำของเราถ้าเกิดทางเขารู้สึกว่ามันเริ่มดูจะโอ้เยอะเกินไปอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวคงมีวิธีจัดการตามสิ่งที่ควรจะเป็นใช่
ขออนุญาตถามนิดนึงค่ะเห็นเห็นล่าสุดไปคอมเมนต์ในเพจ
ครับ
มีเมทัล
Anti Metal
ใช่ครับ
เอาเรื่อง
เออ
ก็ก็ก็คิดอยู่เหมือนกันครับเพราะรู้สึกว่า เหิมเกริมเกินเหตุ
อืม
จริงๆก็มันก็ใช่ไหมฮะคือเรื่องการไม่ชอบใครผมว่ามันเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลในการที่จะคอมเมนต์
อืม
ชอบไม่ชอบห้ามใครไม่ได้แต่การพูดจาในเชิงหมิ่นประมาทอย่างเงี้ยผมว่าอันนั้นไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสิทธิส่วนบุคคลกฎหมายกฎหมายคุ้มครองพรบผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วนะว่าว่าโอ้โหจริงๆนิดเดียวก็ผิดแล้วพอเราไปศึกษาจริงๆรู้ว่าโอ้โหที่ทำทำจริงๆ
อืม
เข้าหมดเข้าข่ายหมดอ่ะใช่
วันนั้นเราไปเจอหรือไปเห็น
แต่ณปัจจุบันนี้คือไม่ได้พูดเรื่องคนแล้วไง
อืม
พูดเรื่องของผม เรื่องของผมผมมีอย.ผมได้กฎหมาย จี เอ็ม พี ยุโรปผมมีโรงงานที่ได้มาตรฐาน top top ในประเทศทำให้ผมเพราะฉะนั้น เรื่องที่พูดผมว่ามันเข้าข่ายการ discredit นะครับแล้วมีการเสียผลประโยชน์
อย่างวันนั้นคือแบบ
จริงๆผมว่าทำพวกนี้ก็ ก็ต้องระวังตัวไว้อะจริงๆนะผมพูดจริงๆเพราะว่า
อืม
บางทีคึกคะนองเป็นน้องๆเป็นอะไรเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าผลเสียถ้าตามมาเนี่ย เรื่องพวกนี้ติดคุกนานนะครับเอาจริงๆนะติดคุกเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็หมดอนาคตได้ง่ายๆก็
อืม อืม
ก็ต้องระวังไว้
แต่เหมือน เหมือนเขาก็ไม่ได้กลัว
<laughs> ใช่
เขาก็แคปข้อความที่พี่โดมคอมเมนต์มา แล้วก็มาบอกว่า เฮ้ย มีเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะ อะไรอย่าง
ไม่ต้องไปต่อความยาวสาวความยืดกับคนพวกนี้ผมว่าไม่ต้องมีเวลาเอาเอาเวลาอันมีค่าของเราเนี่ยไปไปเสียให้กับบุคคลเหล่านี้ผมว่าเราโฟกัสในงานของเรา เรื่องพวกนี้มันผิดกฎหมายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจทนายดูเรื่องพวกนี้ผมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวผมเองไม่ต้องไป ดูว่าเขาจะยังไงอะไรใช่
อืม
ครับ
แต่พี่โดมก็ตั้งใจจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลย
ผมยังไม่ทราบเลยครับถ้าเกิดรู้เรื่องไงเดี๋ยวจะบอกแต่ผมแค่รู้สึกว่า
อืม
ก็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 น่าโดนไหมอะ <laughs> ทำทุกอย่างที่ที่ที่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแบบนี้ก็น่ามันก็น่าโดนครับ
ก็คือสาเหตุที่ที่เราเข้าไปคอมเมนต์ว่าเขามาพูดถึงผลิตภัณฑ์เราในทางที่ไม่ดีอะไร
อืม
ถูกต้องเมื่อกี้ผมถึงพูดนะครับว่า ชอบไม่ชอบบุคคลเนี่ย สามารถทำได้มันเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลแต่หมิ่นประมาทบุคคลอื่นอันนี้ทำไม่ได้ อ่า discredit ธุรกิจ product หรืออะไรอื่นที่มีใบอนุญาตถูกต้องอันนี้ทำไม่ได้แต่ก็โชคดีที่ว่าตัวละครในนั้นมันเป็นกลุ่มเล็กไลค์ก็ไปซื้อมาอ่า follow ก็ไปซื้อมากลุ่มคนก็เป็นหน้าม้าที่
อืม
log in log out มาตอบกันเองอยู่นั่นน่ะมันเออมันเป็นคนอยู่ไม่กี่คนน่ะ
อืม
ก็อย่าคิดว่าไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะจริงรู้มานานแล้วแต่ว่าขี้เกียจเสียเวลาครับ
อืม
อืมอย่างนี้หวานใจมีให้กำลังใจหรือมีพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างไหม
ครับ คือเรามองเขาไม่มีตัวตนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมว่าครับ
เบื่อไหม?
คือคือเราเราเป็นคนเพราะฉะนั้นเรามีอารมณ์ในการที่เราจะโมโหได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมว่า เวลาที่มีค่าไม่จำเป็นต้องไปเสียกับคนพวกนี้ไอ้โมโหมันห้ามยากแต่โมโหปุ๊บก็หายรู้สึกว่าเฮ้ยวันหนึ่งเรามีอะไรทำมากกว่านี้มันอย่าไป
เราจะไปดำเนินคดีสักเมื่อไหร่ดีคะพี่
เบื่อ
ผมว่าอย่าเพิ่งวนเรื่องดำเนินคดีครับเพราะเมื่อกี้ผมพูดมาหมดแล้วเนี่ยว่าผมผมยังไม่รู้ว่าจะจะดำเนินหรือเปล่าเพราะเดี๋ยววนอยู่ก็จะซ้ำเรื่องเดิม
เบื่อไหมพี่แบบ เออ โดนอย่างงี้ตลอดมันยืดเยื้อมากเลยอะ
ไม่เบื่อเลยครับจริงๆอยากให้พี่ๆทุกคนเขาเรียกนำเสนอข่าวอ่ะให้มันไม่ไปต่อยอดทางนู้นด้วยเพราะจริงๆบุคคลเหล่านี้ผมว่าในสังคมไม่ควรสนับสนุนและจริงๆจริงๆอยากจะนะวันหนึ่งบุกเข้าไปที่
อืม
ไอ ซี ที อ่ะก็พูดให้รู้เรื่องแล้วว่าจริงไม่ใช่เคสโดมอย่างเดียว
อืม อา
ดาราเดี๋ยวนี้โดนกันเยอะมากแล้วทุกคนมองว่าอินเทอร์เน็ตโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเป็นเวทีที่ขึ้นมาใช้เพื่อมาว่าคนมา
อา
discredit มาบัฟคนกันมันจริงๆมันไม่ถูกต้องครับ
อืม
เกาหลีเขาจับกันเป็นเรื่องเป็นราวเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันน่าจะมี
อืม
case study เหมือนกันนะ
อืม
ที่สักคนหนึ่งอย่างล่าสุดอย่างปลื้มอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า happy มากมันต้องอย่างนี้คือพร้อมที่จะลุกออกมาแล้วแบบ
อืม
ซัดกันเลยแต่เราผมว่าเรายังถือว่าเราใจเย็นน่ะเพราะเรามองว่าเราวุ่น
อืม อืม
<laughs> เราอาจจะมีอะไรที่ต้องทำมากกว่านี้
เออแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไม่หยุด
ครับ
อย่างเงี้ยพี่
สนใจในเรื่องที่สร้างสรรค์ครับทุกคนเพราะว่าจริงๆแล้วผมว่าเราคลุกอยู่กับเรื่องอะไรเนี่ย
อืม
ตัวเราจะเป็นเรื่องแบบนั้นนะ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราคลุกอยู่กับเรื่องไม่สร้างสรรค์เราก็จะจมอยู่กับเรื่องที่ไม่สร้างสรรค์
อืม
อยากสร้างสรรค์อยากมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตอย่าไปคลุกอยู่ในเรื่องแบบนี้
อืม
ครับ
อันเรื่องเครียดๆละหวานใจเห็นว่า
ครับ
อา
เพิ่งไปเที่ยวมา
<laughs> พยายามดึงพยายามดึงหวานใจ ครับ
เนี่ยเราเห็นไปเที่ยวมา
ครับ
อืม
ใช่เขาไปอิตาลีมาครับใช่ครับ
อา
ครับ
เห็นว่าซื้อรองเท้ามา
ซื้ออา
ใช
ฝาก่
ครับ
ถูกใจไหมพี่อา
ถูกใจไหมเอ่ย
ก็ดีผมชอบแบรนด์นี้มากอะไรเงี้ยเขาก็ไปซื้อมาให้อะไรเงี้ยเอาใจเอาใจ
อืม
เนี่ยใส่ทุกวันเลยใช่ครับ
เออ
อย่างนี้จะมีซื้อคืนให้บ้างไหมครับ
ยังไม่ได้ซื้อเลยฮะช่วงนี้ก็วุ่นทำงานแต่น้องก็ช่วยนะน้องช่วยทำงานแบบ มากๆเลยอะ
อืมได้เข้ามามีส่วนร่วมในการช่วยดูแล
ใช่ ช่วยช่วยฮะช่วยคือจริงๆเขาเขาเรียนเกี่ยวกับพวกนี้มาโดยเฉพาะเลย entrepreneur พวกแบบ business อย่างเงี้ยเขาก็ช่วยเรื่องแบบทำ
อืม
forecast พวก stock พวกอะไรเงี้ย
อา
ใช่ครับ
อืม
เหมือนกับร่วมกันวางรากฐานด้วยกันแล้วเนาะ
ดีครับ ร่วมกันวางรากฐานจริงๆเหมือนกับเราก็ช่วยกันมากกว่าผมก็ช่วยน้องบางทีน้องไปออกบูธน้องทำเดี๋ยวนี้ทำแบรนด์เสื้อผ้าอะไรเล็กๆของตัวเองผมก็ช่วยเป็นตากล้องถ่ายรูปให้อะไรเงี้ย
ไม่ได้
อืม
ใช่
แต่งานยุ่งขนาดนี้ยังมีเวลาหวานกันอยู่เนาะ
ผมเจอกันอยู่ตลอดนะฮะเพราะผมว่าถ้าคนมันอยากเจอมันต้องเจอได้อยู่แล้วอ่ะใช่ใช่มันจะวุ่นขนาดไหนมันก็ ใช่